ที่ชายหาดแห่งหนึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีหญิงสาวสวมบิกินี่สีชมพู ผมทองสยาย เดินวนเวียนอยู่ริมทะเลพร้อมกับใบหน้าที่บึ้งตึง เหมือนกำลังโกรธใครบางคนมา วันหนึ่ง แก๊งสามเกรียนป๋อง แจ็ค และนิว นักท่องเที่ยวสายบันเทิง ได้ยินเรื่องนี้จากคนเฒ่าคนแก่ที่ร้านข้าวริมทะเล แต่พวกเขาไม่เชื่อ คิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กเลยท้าทายกันว่า
คืนนี้เราไปล่าท้าผีกันที่หาดนี้เถอะ
กลางดึกทั้งสามพากันเดินไปที่ชายหาดพร้อมไฟฉาย แต่พอไปถึงอยู่ๆลมทะเลก็สงบลงผิดปกติคลื่นก็เงียบสนิทแล้วพวกเขาก็เห็นสาวบิกินี่ผมทอง ยืนกอดอกอยู่ตรงโขดหิน
เฮ้ย พี่สาวโกรธอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ อาจจะทะเลาะกับแฟน แล้วมาตามหาเราเป็นตัวแทนหรือเปล่า
บ้าไปแล้ว ถอยเถอะ ถอยเถอะ
สาวบิกินี่ไม่พูดอะไร แค่จ้องพวกเขานิ่งๆ ด้วยสายตาขุ่นเคือง ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าเธอไม่มีลูกกระตา แต่มีแค่สีดำทะมึน ทั้งสามร้องลั่น วิ่งหนีกระเจิง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหน ก็เจอเธอยืนกอดอกมองอยู่ตลอดทาง จนสุดท้าย พวกเขาตัดสินใจที่จะหยุดวิ่ง แล้วถามด้วยความเสียงสั่นว่า
เออต้องการอะไรจากพวกเรา
เธอยืนกอดอกเงียบๆ แล้วค่อยๆยื่นโทรศัพท์มาให้พวกเขาดู เป็นรีวิวร้านอาหารทะเลแย่ๆ พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า
ทำไมให้แค่หนึ่งดาว ทั้งๆที่ฉันเป็นคนเสิร์ฟ
พวกเขามองหน้ากัน แล้วกรี๊ด
โอ้ ขอโทษครับ เดี๋ยวเปลี่ยนรีวิวให้เลย
พวกเขารีบหยิบโทรศัพท์มาเปลี่ยนรีวิวเป็นห้าดาว ทันใดนั้น สาวบิกินี่ยิ้มหวาน แล้วสลายหายไปกับสายลมเช้าวันรุ่งขึ้น
แต่
แจ็คเช็คมือถือ แล้วร้องเสียงดังว่า เฮ้ย ใครเปลี่ยนรีวิวเป็นหนึ่งดาวอีกแล้วเนี่ย จากนั้นก็มีเสียงกระซิบเบาๆจากข้างหลัง
งั้นคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับเรื่องเล่าสาวบิกินี่สุดเฮี้ยน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่จ๋าด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปอยากให้แม่จ๋าระบายสีเล่าเรื่องผีตามอิโมจิอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะสุ่มเลือกมาเล่าให้ฟังค่ะ